หนูหลบไป นี่ นี่เจอแล้ว เดี๋ยวค่อยๆ เดี๋ยวหัวมันไม่สวย
มา จะทำให้
อย่าสับ อย่าสับ
หนูไม่ได้สับ หนูไม่ได้สับ
หนูเอานี้อ่ะ
หนูมือเบา หนูมือเบา หนูมือเบา
ค่อยๆ เขี่ยแบบนี้
ไว้ใจได้
ขุดมันกันนะคะ วัน 5 นาทีอ่ะ เฟกอย่าทำแบบนั้นดิ ทำเบาๆ อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
มันเชื่อมต่อกัน
ใช่
แล้วย่าปลูกยังไงอะ
ก็ไม่รู้อะ
อุ้ย นะครับ นี่คือรอยหนูขุดมัน
เดี๋ยวแม่ดูซิมันหัวใหญ่ไหม ทำไมมันยาวจังอะ
มา
เขี่ยไป เนี่ย ดู มันได้ยังอย่างเงี้ย เนี่ย ได้แล้วมั้งเนาะ วางไว้นี่
มันทอดเหรอ แล้วมันจะเป็นรสชาติแบบองุ่นเหรอ
เปล่า
กินได้ไหมแบบสดๆ
ไม่ได้ เราต้องไปต้มก่อน
มันมีอีก
ไม่ อันนั้นไม่เอา มันเล็ก
อ๋อ อันนี้คือรอยต้นมันเหรอ
ใช่ ปลูกไว้ เดี๋ยวหาดิว่ามันไปทางไหนอีก
ไปทางนู้น ทางนู้น น่าจะเอาอีก
เนี่ย ตรงที่ดินมันแยกๆ นี่เลยต้องเป็นหัวมันแน่ๆ เลย ใช่หรือเปล่าหรอก เออ นี่ไง เจอแล้ว
ขุดด้วย
เดี๋ยวหาก่อน เออ นี่ไง นี่ไง
ยังไม่
นี่ไง นี่ไง
เลยเนี่ยจ้า หายากด้วยเหมือน
อย่าสับตรงนั้นดิ
หาเฟซดู
ตัวนี้น่าจะใหญ่
ดูสิ มันจะเชื่อมต่อยาวไปไหน อุ้ย โทษ
ให้แม่จิ หนูจะงัดมาทางแม่ดิ เดี๋ยวแม่จะสับมันละ เสกลบ พอแค่นี้พอ
นี่
เนี่ย ป้าเหยียบของเขาน่ะ
แล้วก็ขุดอีก แล้วจะเอาอีกครับ เอาอีก เอาอีก
ไม่ อันนี้ไม่เอา
สนุก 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 สนุก
ไม่ หาอันใหม่
สนุก สนุก
มาหา
ตรงนี้ไง
เดี๋ยวดูก่อน ไหน ตรงไหน ตรงโน้น ตรงโน้น เอาออก ไหนหัวมันนะ เป๊ก เป๊ก เพอร์เฟก เพอร์เฟก ค่อยๆ เคลียร์ เดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์หาก่อน
นี่เจอแล้ว เจอแล้ว หัวใหญ่ ก้อนใหญ่เลย มา ขุด
ขูดก่อน โอ้ อันนี้น่าจะใหญ่ โอ้
อุ้ย
เดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งสับ ดูก่อน เนี่ย เอาไว้ อันนี้น่าจะแก่จัดเนี่ย อันนั้นน่าจะเด็ก
ใช่
เดี๋ยวนะ ต้องยาวมานี่ โอ้ มันยาวมานี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อ๋อ นี่ไง เจอเชื่อม
อันนั้นไม่ต้อง อันนั้นมันต้นมัน เดี๋ยวเราเอาแค่ตรงนี้
อันนี้อ่ะ นี่ก่อน
มัน โอ้โห
เฮ้ย แม่ เมื่อกี้หนูขุดมันขาวเว้ย
เอามายืมหน่อยสิ ทีนี้ก็มีเนี่ย ตัวเองเขี่ยออกไปนะ เออ เอาหักออกมา อุ้ย หยิบเลย หยิบเอาหัวมันขึ้นเลย หักเลย หัก เอ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอามาให้แม่ มานี่ เออ อย่างนั้นแหละ ของ หนูว่าทำเร็วอ่ะ
หนูเซียนนะ
กลัวน่ะ เพอร์เฟกต์ทำแรงอ่ะ เสียมหนูไม่มีอันอื่นเหรอ
เนี่ย นี่ เดี๋ยวไม่อยากใช้ เอาอันนี้
นั้นมันเล็กไม่เอา
เอาอันใหญ่ เขาจะต้องการเอาอันใหญ่
เออ
นี่มันมีปอก มันมีเปลือกมันด้วย เราจะสับ สับมันตรงนี้
เดี๋ยว มา ยังไม่สับ เจ๊จะงัดมัน เอาเสียมหนูออกไว้ก่อน เสียมหนูไม่งอนะ
ครั้ง เดี๋ยว อย่าเพิ่งมัน
เจอกัน
เราต้องขุดก่อน เราต้องขุดมันก่อน ขุดกันนี้ก่อน ขุดกันนี้ก่อน
เสียวมาก
อ๋อ เราต้องสับแม่ เพราะว่าเนี่ยมันทั้งต้นเลย ถ้าเกิดเราขุดไปอ่ะ เราต้องตัด มา หนูตัดเอง
เดี๋ยวมาดูก่อน
เนี่ยมันเชื่อมต่อเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มา มันต้องตัด
โอ้ มันเอายากจังเนาะ มันอันเนี้ย
ต้องเอามีด
ต้องเอามีดตัดอะ ต้องเอามีดตัด
มา มา
หนูไปเอามีดก่อน
อุปกรณ์เรามันไม่คมเนาะ
อยู่แต่ให้มันคมไหม รวมพลัง สวย มันเสียงก๊อกเลยอะ
เดี๋ยว เอาออกก่อน ออกก่อน หนูถอยออกก่อน หนูถอยออกก่อน ถอยออกแม่จะสับ
มัน
หนูถอยออกก่อน
มันเสียงแบบกรอบมากแบบเสียง
หนูถอยออกหน่อย หนูถอยออกก่อน
เพราะว่าหนูอยากให้มันหักกรอก
เอ้ย เอาไปตรงนู้น
มา จะหักกรอกให้ดู
ไม่ต้องหัก เอาไปไว้ตรงนู้น หัวนี้เอาไหมหรือว่าไม่เอา เนี่ย หัวเนี่ย เฟก
แล้วแต่ เดี๋ยวหนูจะลอกปอกเปลือกมันออก
เดี๋ยวไปปอกดิ อุ้ย เครื่องพังเลย
เดี๋ยวหนูไปขอคมมันอีกไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันเรา ถ้าเราเอาเปลือกมันออก
มันยากไปหมดเลย
แม่เนาะ เปลือกออกจะหมดแล้ว
หัก เอาไป
เปื่อยป่า วิ ยายถูไว้
ขูดข้างๆ
เขี่ยดินยาวไป เขี่ยดินยาวไปอีก
ขุดเหมือนหาสมบัติอะลูก
เขี่ยๆ
ขุดไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตัด ขุดยาวไปเรื่อยๆ
มันน่าจะเยอะอยู่นะ
เออ นั่น
เบาๆ
ไม่ต้องไปนั่นเนาะ เดี๋ยวขึ้นหัวนั่น
พอแล้ว พอแล้ว ขึ้นหัวแล้ว ฝุ่นมันคัน
เออ มันขึ้นหัว เดี๋ยวมันก็คันให้ดอก
เขี่ยดินเนี่ย
เขี่ยข้างล่าง เขี่ยข้างล่าง
เขี่ยไปเรื่อยๆ
ย่า มีไม้ไปหน่อยดิ
อุ้ย อุ้ย
ยาวน่ะ ยาวเป็นเมตรเลยมั้ง เออ เขี่ยไปเรื่อย
ๆ นั่งลงเดี๋ยวได้ไม่ปวดหลัง เออ นั่งลงเขี่ย นั่นแหละ
เดี๋ยวย่าลองเอาไปต้มดูสักหัว
เหมือนเราเล่นในไมน์คราฟต์
เออ นั่นแหละ เหมือนเราเล่นเกมเลยเนี่ย ขุดไปยาวๆ เลยดูสิ ถึงไหน
ขุดไปให้มันยาวสุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยตัด ดูมันจะไปถึงขนาดไหน
เนี่ย ตรงนี้ก็เห็นหัวเลยเนี่ย เนี่ย ป๊ามันแตกเนี่ย
หัวทั้งนั้นน่ะ
นั่นน่ะก็หัว
เนี่ย
ขุดดู
โอ้ หัวใหญ่เหรอ กิ่งไม้เปล่า
ไม่ใช่
อะไรอะ
กิ่งไม้
รากไม้
คืออะไร
รากไม้ รากไม้
อ๋อ
ถึงไหนนะ
มันยังไปอีกน่ะ ขุดไปอีก
อ่ะ ไม่เจอแล้ว แต่รากไม้